สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ สถานีรถไฟบ้านแหลม ว้าวรถไฟ เดี๋ยวเราจะมา ขึ้นรถไฟไปตลาดร่มหุบกันนะครับ นี้ก็จุดจำหน่ายตั๋วนะครับ เราจะไปรอบ 10 โมง 10 นาทีตอนนี้ก็ 9 โมง จะไปเดินเล่นแถวๆนี้ดูนะครับ น้ำขึ้น ฝั่งทางโน้นจะเป็นฝั่งมหาชัยนะครับ รถไฟก็จะมาสุดตรงนั้นแล้วให้นั่งเรือข้ามมา ฝั่งทางนี้นะครับ เพื่อจะมาต่อรถไฟอีกสายหนึ่ง ขึ้นรถไฟแล้วครับ รถไฟออกแล้วครับ
Alive when I'm with you. My heart is turning. I'm so on fire when I'm with you. I feel it burning. Two hearts beat as one as the music's pulsing, dancing under the sun with the stage lights blinking. Ooh, na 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 na.
ถึงสถานีแล้ว ฝั่งนี้นะครับ ตลาด ร่มหุบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกันกินต่อครับ ตอนนี้รถไฟก็ จะออกแล้วนะครับเดี๋ยวเขา ก็ทยอยเก็บของกันอยู่ นะครับ ร่มข้างบนก็จะ เก็บ นะครับร่มทยอยเก็บกันหมดแล้ว หลังจากที่ ข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหารถขึ้น ไปอัมพวาครับ ตลาดน้ำอัมพวา ของดีอัมพวาครับ ถึงตลาดอัมพวาแล้วครับ ก็จะมาเดิน เล่นหาคาเฟ่นั่งฆ่าเวลา นั่นนะครับ เมื่อกี้นะครับก็ กินข้าวอะไรเสร็จที่ ตลาดอัมพวาเสร็จแล้วก็ตอนนี้มาอยู่กลับมานั่งรถสองแถวเหมือนเดิมกลับมาที่แม่กลองแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะหาคาเฟ่แวะ สักนิดหนึ่งครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟกลับต่อนะครับ ไปโกโก้ แวะกินกาแฟนะครับกลับมาที่ตลาด แม่กลองอีกเหมือนเดิมครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ บ่าย 2แล้วครับเดี๋ยวบ่าย 3เราจะขึ้นรถไฟกลับกันแล้วนะครับ ตลาดร่มหุบแม่กลอง รถไฟมาพอดีนะครับ เดี๋ยวหาอะไรของฝากติดไม้ติดมือแล้วก็เดี๋ยวกลับกรุงเทพกันครับนั่งรถไฟครับ
สถานีแม่กลองที่นี่สถานีแม่กลองก่อนท่านผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวต่อไปจะออกจากสถานีในเวลา 15:30 น.ค่ะขบวนรถเที่ยวต่อไปจะออกจากสถานีในเวลา 15:30 น.ค่ะ
จบทริปวันนี้แล้วครับ เรากำลังนั่งรถไฟกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ ออกจากตลาดร่ม ใกล้ชิดมาก เดี๋ยวจะไปไหนต่อคอยติดตามครับสำหรับนี้เดี๋ยว เข้ากรุงเทพแล้วครับ บ๊ายบาย
I'm so alive when I'm with you. My heart is turning. I'm so on fire when I'm with you.
I feel it burning. Two hearts beat as one as the music's pulsing, dancing under the sun with the stage lights blinking.